สสวัสดีค่ะ คือขอหนูสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
พวกมึงแจ็คเหล่าทำไมอ่ะเข้มเกินน้องเขากลัวหมดแล้วเนี่ยพี่อ่ะชื่อโบ๊ทคนจ้าบสุดเท่
ผมชื่อ
ไม่ไม่กูแนะนำให้ไอเนี่ยชื่อนายไอเนี่ยหมีไออ้วนเนี่ยชื่ออาร์ตส่วนเนี่ย
ต้อง
เนี่ยอยากจะมีซีนแต่ไม่ต้องแตะกู
ผมอ่ะชื่อเติร์ดหน้าตาไม่ต้องพูดถึงหรอก หล่อสุดในนี้แล้วหล่อสุดในนี้แล้ว
อยากลาบ
เห็นพี่ๆในเพจถาปัดบันได บันได บันได ทำไมถึงต้องชื่อนี้คะ
ไม่ไม่บันไดดิกลับมาบันได
อ้าวพี่ งั้นถามงี้ดีกว่า สเปคสาวที่พี่ชอบเป็นยังไงคะ
อ๋อพี่ก็ชอบแบบ
มึงมึงคิดนานเกินคือพี่ตอบให้แล้วกันคืออย่างมันอ่ะ ชอบสาวเซเว่นชวนไปมินิมาร์ทอ่ะไม่ไปนะขับมอไซค์ไปเซเว่นตลอด
เขาเขาน่ารักดีเขาทำงานขยันเห็นแล้วแบบใจสั่นทุกทีเลย
อันนั้น
มันคงเป็นความรัก
แอบรู้มาว่าสไตล์การคิดงานของพี่ๆเนี่ยแตกต่างกัน
พี่ชอบแนว freeform นะครับ ฟอร์มแหวกๆไว้ก่อน โครงสร้างไว้ที่หลัง เนี่ยส่วนไออาร์ตอ่ะชอบแนวแบบฟังก์ชัน ใช้งานได้จริง ส่วนไอ้โบ๊ทเนี่ย concept อ่ะ แม่งต้องแบบจับจ้าบแบบดิบๆเถื่อนๆด้านๆส่วนไอ้เติร์ดเนี่ย simple ใช่ชอบแนว simple แบบเหลี่ยมๆเอาเหรอแต่เหลี่ยมเหมือนนิสัยมึงเลยเนี่ยส่วนไอ้นายคนสุดท้ายแล้วชอบแนวเรโทรถ้าไม่ยังแก่ไม่ยังออกแบบให้งานให้แก่เหมือนหน้าไม่ง
เรียกมินิมอล
พวกพี่นี่เก่งกันจริงๆเลย ทำเอาอยากรู้เลยว่า ไอเทมที่ต้องมีติดตัวในการมาเรียนของพี่ๆ คืออะไรเหรอคะ
ชิ้นแรกของพี่เลย ดินสอโม่ เรื่องลดน้ำหนักนี่สุดยอดดินสอแท่งนี้
ส่วนของพี่นะนี่เลย iPad เวลาเรียนอ่ะต้องจดเลคเชอร์ส่วนเวลา final ทำงานไม่ทันอ่ะช่วยกราฟิกได้เยอะเลย ของจริงอันเนี้ย
ของกูดีกว่า โน้ตบุ๊ก
ก็มาหลายเครื่องจังวะ
ก็เครื่องเนี้ยกูเขียนแบบเครื่องเนี้ยกูทำสามดีเครื่องเนี้ยกูยังเครื่องเนี้ย
อ๋อ อ๋อ โทษโทษ
กู render
ผมพูดเลยอะ ใส่อุปกรณ์ใช่ไหมอุปกรณ์ใช่ไหม
โอ้โห ยัง
ยัง นี่ถือไว้ นี่ นี่
คุณเอาทำอะไรเยอะแยะ
เอามาตัดโมไง
ไม่ตัดโม้คัตเตอร์เดียวก็ได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิแล้วปั่นมือไว้ตัดอะไรอ่ะ
เอาของมึงไม่มีกับเขาเลย
นี่ดิแป๊บหนึ่งหยิบก่อน
เฮียถามจริง
เดินป่า
สายแคมป์
เดินเดินเดินป่าที่มอนะนี่เลยอันแรกแผ่นรองตัด
อืมตัดที่ไหนก็ได้
อืมอันต่อไป adjust ขาดไม่ได้เส้นต้องตรง
ท่านแม่วัดองศามา
นี่เลยมาสเกล
ท่านแม่เล็กใหญ่ไม่มีพ่อ
อันสุดท้ายนะบอกเลยทีเด็ด นี่ถุงนอน
มึงเอามาทำไม
นอนทุกที่ครับถาปัด
มุมโปรดของพี่ๆเนี่ยอยู่ตรงไหนหรอคะ
พี่น้องลองเดาดีกว่า
ที่นั่งใต้ตึกห้า
อืม
ไม่ใช่
ห้องน้ำ
อืมไม่ใช่
นี่ละกันในลิฟต์ แล้วมันคือที่ไหนล่ะพี่
นี่ไงตรงนี้ไงบันไดที่พี่ชอบมานั่งกันอ่ะ
เอ้ยให้เดาซะเหนื่อยเลยมีจบแล้วนะคะพี่ๆฝากอะไรสักหน่อยเร็ว
อ่าก็ ฝากติดตามความบรรลัยของพวกเราแล้วกันเฮ้ยติดตามเพจถาปัตย์บรรลัยดีกว่าที่อยากเจอแบบว่าตัวจริงเสียงจริงนะขึ้นมาเลยตึกห้าชั้นสี่พวกเราปั่นงานอยู่นี้แหละยังไงก็มาเจอกันด้วยนะบาย